สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า
ปาดนึกว่าคุณหมอ
ฮอดเวลาแล้ว คุณหมอจะทำการแสดง <laughs> มาพี่น้อง มื้อนี้ไข่พะโล้ผัดผักรวม ผัดหมูสามชั้นเอ่อผัดพริกแกงถั่วใส่หมูสามชั้น
ยำ
ยำ
เห็นบ่บุญ
ใส่ตันรวมมิตร มาจ้าพี่น้องจ้า
อู้ยำบุญยำยำใส่ตันเนี่ย
มื้อนี้ ขอตักผัดผักก่อน เด้อมาเด้อมาซอยสื่อเด้อ
เดี๋ยวก็ไปหาไม้ให้แม่มันบ่ได้ยิน
บ่ มาซอยแม่ค่ะซื้อเด้อจ้า สามสิบบาทบ่แพงดอกจ้า สะอาดด้วย หนึ่งถุงสามสิบบาท สองถุงหกสิบบาท ไปขาย ไปขายเพื่อนนะ สองถุงห้าสิบไม่ได้บ่แม่ค่ะ เบิ่งวัตถุดิบข่อย ข่อยก็อยากขายอยู่ดอกสองถุงห้าสิบก็ได้ แต่ว่ามันขายบ่ได้
แก๊สเมิด
หาไม้ให้เมียสันแบดเบิด คันเฮาคันเฮาเฮ็ดบ่แน่นมันก็แวบเด้พี่น้อง เนี่ยคันเฮาเฮ็ดบ่แน่นมันก็แวบละ เคยเคยเห็นบ่ที่เขาโพสต์ สงสัยว่าแม่ค้าเป็นหยังคือมัดแกงดีแท้ ถ้าเฮามัดบ่แน่นมันก็แวบ แต่หน่อยไปหาคนหมวกมาให้ เหลืออยู่สองสามอันที่เบิดแล้วพี่น้อง หมวก อยากเพิ่นไปซื้อใส่ผู้เพชรกับบุหูจักหมองซื้อ ร้านขายยาบ่
คุณหมอบ่
โอ้ย
โอ้คุณหมอ เท่แท้วะ
<laughs> พอดีออกแล้วเป็นลม
เท่แท้วะ
อืม มื้อเช้านี่ฝนตก ตกแห้งแห้งถึงฟ้า ฟ้าห้องเปียงเปียงอยู่ข่อยไปตลาด ไปพ่อตาก็ย้ายอยู่ตลาด ตาย้ายก๋วยเตี๋ยว มันอยากไหลเนาะ สามสิบบาทรักษาทุกโรค อันนี้สามสิบบาทอิ่มทุกบ้าน เห็นบ่ ถ้าเฮ็ดบ่อัน ถ้าเฮ็ดบ่นี่มันกะ มันกะบ่ป่องเลย มัดบ่แน่นกะแวบ ตัวที่ขายแล้ว ถุงแวบ มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดหน่อยๆเด้เพิ่นมีตลาดนัด แต่เฮ็ด คือเก่า ซ้ำเก่า แผนกกอกกะกอกแผนกล่างกะล่าง <laughs> ตัดใบเขาขึ้นมา ฝนกะตก ตัดใบเขาขึ้นมา มาล้างถ้วยเมีย ฝนกะตกฝนกะตก นี่ออกไปขายนี่อย่าตกเด้อ เดี๋ยวเพชรสิไปส่งของให้พี่ให้น้องเขาอยู่ ตากปลา ช่วงตากปลามันก็มีแดด ใส่ถุงใดอีก ได้ได้หน่อย มันก็บ่มีถุงได้หน่อยจะถุงหรอกวะ <laughs> แล้วเจ้าของแล้วเจ้าของอันมัดเองยังแกะยาก แต่หน่อยว่ามันเหลือก็เชี่ยวไว้เฮ็ดหยัง ใส่ให้เพิ่นไปโลด
เอาเจ้าคือบ่ใส่กล้วยแม่
บ่อันนี้มันเหลือ
เอา
มาแกะใส่ให้เพิ่นไหม หนึ่งเมนูผ่านไป เจ็ดถุง เมนูที่สองต่อ ไข่พะโล้ไว้ก่อน ไว้ที่หลัง เพราะว่าไข่พะโล้มันต้องล้างกล้วย นี่ผัดถั่ว ผัดหมูสามชั้นใส่ถั่ว ถั่วฝักยาว
ย่ำแล้วเหรอแม่
เสร็จแล้วค่ะ
ย่ำเนี่ย มัดแล้วเหรอวะ
บัว
นั่นแย่งยังมา
บอกแล้วมาเอา
โอ้ยบอกเรามาเอาเลยเนาะ บอกลูกค้ามาเอาเลยก็เอาลูกไปให้ลูกค้าเลยเจ้าก็ได้ ใจแข็งเลยบอกคนมาเอาวันนี้
บอกเรามาเอา แต่หน่อยว่าจะบอกลูกค้าว่าจะไปหาลูกค้า แกเราอยากได้เมนูอื่น
เราจะกินสวยนี่มั่ง อ๋อ มัดให้เราเนี่ยเขาจะเอาไปให้เรา ก็จ่ายตังค์แล้ว
เป็นตาหักเนาะพี่น้อง ถุงเอาเปาะแอะแปะ เพิ่นน่ะจ่ายตังไว้แต่มื้อวานนี่เพิ่นบ่ทันได้ได้ยำอยู่ ลูกเรามาจ่าย ว่าตะ มาจ่ายให้ผู้อื่น เลยบ่ได้ให้
หมดก่อน
มันเบิด แป๊บเดียวมึงย้ำน่ะพี่น้อง
เอา
เกือบยี่สิบถุงอ่ะแป๊บเดียวเบิด ข่อยคือกะแม่นวะข่อยกะไว้ห้าถุงข่อยก็ได้ห้าถุงดิ พอดีเลย เมนูที่สองผ่านไป เมนูที่สามพอไปอันล่างอันนี้จะเข้าก็ด้วยกล้วยเพราะว่ามันตัด มาแล้วค่ะ เมนูไข่พะโล้ นี่ค่ะ แต่นี่จากตอนแล้ว แซ่บๆพี่น้องมื้อนี้ นัวเลิกนัวเลิก อย่าลืมเด้อวะ ไข่พะโล้ ปรุงรสแค่สองอย่างเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปใส่ รสดีอย่าไปใส่ แนวมันบ่แม่นเด้ ปรุงแค่น้ำตาลปี๊บกับน้ำปลานะคะ น้อยน้อย ต้องให้ได้เท่ากัน หนึ่งสองสาม นับพร้อมด้วย ใส่จักหน่อยก่อน ใส่หน่วยเดียว <laughs> ต้องน้ำ นั่นว่าได้ด้วย มันจะใส่ขาดใส่เกลือ โอ้ยมีแนว มีแนวกรอกแล้วจวกจวกพี่น้องว่าล่ะ ตอนนั้นบ่มีแนวกรอกเงอะเงอะงะงะอยู่เนาะพี่น้อง สามสิบบาทก็กินตายว่า ออกไปเลย เฮากะกะเอาว่ามื้อนี้เฮาสิเฮ็ดจักถุง คือจังเพเพกะกะเอาว่ามื้อนี้เพสิเฮ็ด สี่ถุงห้าถุงก็ว่ากันไป เฮ็ดเพราะมันขายเบิดแล้วเนาะพี่น้อง
มื้อนี้เฮ็ดบ่หลายตัน
มื้อนี้เฮ็ดบ่หลายเฮ็ดห้าถุงจ้ะพ่อ โต๊ะไข่พะโล้ หรือว่ารวมเบิด
ไปเฮ็ดถุงไปว่าสี่ถุง
ไข่พะโล้หาจ้ะ แต่ยำน่าจะได้เยอะอยู่นะ ไปว่ามีตลาดข่อยก็เลยบ่
อืมเพราะว่าตลาดนัดวันศุกร์มื้อนี้ ก็เฮ็ด พ่อเฮา มึง ว่าของเฮา ลูกค้าประจำเฮา แต่ว่าไปซื้อย่ำนี่ซื้อหา สามสิบบาทบ่ได้เด้อนี่ใส่ตันใส่ใส่ตันพร้อม
บ่ได้แล้ว
เน้นๆ
ตลาดย่างทีๆก็ห้าสิบ
ห้าสิบหกสิบ โมง บ่ายโมงเดี๋ยวพอดีไปสองแพ็คของพอดี นั่นแหละ
จ้า
แล่นไปส่งข้าวเดียว อยู่
เมนูสองสามผ่านไป ถุงนี้เอาไว้จะใส่อีก มันเหลือมันเหลือเต้าหู้เดี๋ยวสิใส่ให้เพิ่นอีก
กล่องแล่นบ่ล่ะ
บอกเพิ่นแล้วกล้องบ่แล่นซะ
เออเพราะว่ามันโดนไง memory เต็ม
สั่งได้นะคะ สามสิบบาทก็กินตายว่าเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งถุงผ่านไปเดี๋ยวอันนี้เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเสียวนั่นเพิ่ม เอากับใครผู้เฒ่าที่เพิ่นบ่ไปตลาดก็มี แต่แต่กี้หากินกับเด็กน้อยเดี๋ยวนี้หากินกับผู้เฒ่า อันนี้หากินกับผู้เฒ่า แต่กี้ขายไอติมหากินกับเด็กน้อยเด้
ล้างทำความสะอาดก่อน เปิดน้ำล้างใช่ไหมใช่
หลานเจ้าว่ามื้อนี้ถ้าบ่ได้ปรับเด้อซั่น เมื่อวานเพิ่นบ่ได้กิน ถ้ามื้อนี้บ่ได้อีกปรับซั่นเพิ่นนะ ครับจอบแต่ถ้าปรับเงินนำพ่อใหญ่เด้
ไป memory สิเต็มพี่น้อง
มันมีเจ้าสิเต็มบ่
เออ
ไปพี่น้องก็สิได้ซ้ำนี้แล้วจ้ะ
เดี๋ยวมันสิตัดไป ครับผม
เดี๋ยวมันจะตัดไปเดี๋ยวมันสิบ่ได้คลิปให้พี่น้องเบิ่งขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องทุกคนเด้อจ้า
อ่า กะ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า